เออ <laughs> สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพัชรพรอาจปุนะคะ เลขที่สิบห้าค่ะ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนหลอดไฟนะคะ นี่นะคะอย่าขำนี่ โอ้ย แทบจะไม่ใช่ลูกแล้วค่ะ แทบจะเป็นช้างไฟแล้ว เช็ค
เช็คใช่ปะ
อือฮึ โอเค เยี่ยมค่ะ ปิดซะ โอ้ย
ระวัง
โล่งเลยเนี่ย ขอบคุณค่ะ